วันนี้พามาถ่ายรถเจ้าของนะครับ จะปรับโฉมใหม่ ทำช่วงล่างใหม่ครับ ต้อนรับ ขนข้าวปีหน้านะครับ ถ้ามีเงินครับก็จะติดตั้งดำอยู่
ถ่ายอะไรไม่มีสาระเลย
อ่ามาก็มาถ่ายนี่จะทำช่วงล่างรถไว้ขนข้าวปีหน้าเนาะ เปลี่ยนแหนบ แหนบแหนบนี้มันมันทุกได้แค่สองตันกว่านะ เปลี่ยนโฉมใหม่นะครับ คอก ตอนนี้จอด เป็นยางแบนนะครับ ช่วงล่างอันนี้แหนบก็ซื้อมาแล้วนะครับ ซื้อมือสองเข้ามาเป็นชุดเลยนะครับ นี่ครับ เราจะยกใส่ทั้งชุดเลยนะครับนี่ ทั้งแหนบ ทั้งนี้ก็เป็นกระทะนะครับ กระทะบรรทุกครับ มาแหนบทั้งแหนบทั้งยางนี่ ทั้งกระทะ สามพันห้านะครับผมซื้อมา นี่ครับ จะเอามาเปลี่ยนใส่ตัวเก่านะครับ ไอ้ ไอ้แหนบเก่านี้ผมก็ขายนะครับมีใครท่านใดสนใจติดต่อได้นะครับ บรรทุกได้ประมาณสองตันกว่านะครับ รถเก่าๆก็ซื้อของเก่าอย่างนี้แหละครับใส่ นะครับ ภายในก็ดูครับ ตั้งแต่เกี่ยวข้าวเสร็จก็ ยังไม่ได้ล้างครับ จอดจน แต่ว่าก็สตาร์ท สามสี่ วันสตาร์ทครั้งหนึ่งนะครับ จอดจนยางแบนแล้วครับ รอดูตอน ทำนะครับ ผมจะทำแบบสายย่อนะครับ เอาให้มัน ขนาดนี้ครับ สายย่อครับ รอดูตอนทำเสร็จนะครับ ตอนนี้ก็อุปกรณ์ก็มาครบแล้วเหลือแต่ช่าง แหนบก็มาแล้ว กระทะ ยางก็พร้อมแล้วนะครับ เหลือขัดทำสีทั้งแหนบทั้งกระทะใหม่ อื รอติดตามตอนตอนทำนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดู อืมใครสนใจแหนบนะครับ ติดต่อได้นะครับ แหนบ ตัวนี้เสริมมาแค่สามอันนะครับ มันบรรทุกได้แค่สองตันกว่า รอดูตอนทำเสร็จนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ